เครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่และขนาดเล็ก กระจายอยู่ทั่วเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา หลายจุดตั้งอยู่ริมถนน กลายเป็นภาพที่พบเห็นได้ทั่วไป หลังจากที่ทางการไทยตัดไฟฟ้านานกว่า 1 เดือน บางบ้านไม่มีเครื่องปั่นไฟ แต่ใช้โซลาร์เซลล์แทน เช่นร้านค้าแห่งหนึ่งที่ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ ไม่เพียงผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เอง แต่ยังเปิดบริการชาร์จแบตเตอรี่ power bank โทรศัพท์มือถือ และหลอดไฟฟ้าแบบชาร์จ คิดค่าบริการครั้งละ 500 จาร์ดหรือราว 8 บาท ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจเมืองเมียวดีพบว่าปั๊มน้ำมันหลายแห่งเริ่มกลับมาเปิดให้บริการ หลังจากก่อนหน้านี้ต้องปิดมานานกว่า 1 เดือน เพราะประเทศไทยงดส่งน้ำมัน โดยเจ้าของปั๊มรายหนึ่งเผยว่า ปัจจุบันน้ำมันที่นำมาขายนำมาจากเมืองมะละแมงของเมียนมา แม้มีราคาสูงกว่าที่รับจากฝั่งไทย แต่ก็จำเป็นต้องนำเข้ามาเพื่อดำรงชีพ พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลไทยพิจารณาผ่อนปรนมาตรการ เนื่องจากชาวเมียนมาทั้งหมดส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
แดดร้อนก็ประชาชนแดดร้อนมาก ประชาชนเพราะว่า เป็นเมียวดีเมืองต้อง ไม่มีช้า
ในส่วนของการไฟฟ้านี่ ใช้ได้ปกติไหมครับ
อ๋อตอนนี้ที่ก็ชาสูล่า
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์
ตอนนี้ก็อยากให้กลับมาส่งน้ำมันเหมือนเดิมไหมพี่
อยากให้มันเดินค่ะ <laughs> อยากให้มันเดินเร็วๆนี้ค่ะ
ด้านโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF เรียกร้องให้ไทยผ่อนปรนมาตรการ3ตัดเช่นกัน โดยอ้างว่าได้กวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปเกือบหมดแล้ว และต้องการให้ผ่อนปรนมุ่งช่วยเหลือชาวบ้านในเมืองเมียวดี โดยไม่จำเป็นต้องส่งไปยังพื้นที่เมืองใหม่ เช่นชเวโกโกและเคเคพาร์ค
အဲတချို့ဆိုရင် ဟို
นั่นแหละครับ
ဟုတ် ဟိုအဲ့ဒီလောက်လောက်ပြောလိုက်တယ်ဟုတ်။
ที่กดดันจากฝั่งไทยนี่คือแบบว่ามันก็มีกระทบต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างมากเลยครับเรื่องเกี่ยวกับที่ ตัดน้ำมัน เราตัดไฟเราตัดอินเทอร์เน็ตแต่ว่าอย่าง BGF นี่คือแปลว่าเขาอยู่ฝ่ายประชาชนครับถ้าประชาชนได้ร้องลักษณะแบบนี้อย่าง BGF ก็เขาเหมือนแบบว่าเขาไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าถ้าลงโทษนี่คือแปลว่าคนที่เกี่ยวข้องนี่ถ้าลงโทษไปก็มันก็อีกแบบหนึ่งครับอันนี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องแบบประชาชนทั่วไปก็มากระทบต่อประชาชนเรื่องเกี่ยวกับ การกดดันของที่ฝั่งไทยครับ
ขณะที่มาตรการตัดน้ำมันไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตครบ 1 เดือน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงภายหลังการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องว่า ขณะนี้ยังไม่มีการผ่อนปรน เนื่องจากประเมินพบว่ามาตรการดังกล่าวช่วยแก้ไขปัญหาได้ โดยผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงคือกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ อีกทั้งยังพบการหลอกลวงอยู่ในบางพื้นที่ จึงจำเป็นต้องกดดันต่อไป ปัดศิริรักษ์ ThaiPBS รายงาน